สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะจ๊ะมื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องอันยามหนาวของนอร์เวย์เนาะคนคนนอร์เวย์หรือว่าคนไทยที่มาอยู่นี่ ก็อันเป็นอาบน้ำมื้อละจักรอบเนาะพี่น้องมันก็หนาวอีหลีหั่นละ อันส่วนข้อยนะข้อยอาบมื้อละรอบเด้อพี่น้อง อืมที่อาบมื้อละรอบเพราะหยังผิว ผิวเฮามันแห้งพี่น้องเฮาอาบแต่น้ำร้อน อาบน้ำร้อนแล้วเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นน้ำร้อนเนาะจักสิเว้าไทยเว้าลาวเออ อาบน้ำร้อนจนเราไม่รู้ว่าเป็นน้ำร้อนนะมันหนาวนะพี่น้อง ผดผื่นขึ้นแล้วผิวเราแห้ง เออ มันคันทีเนี้ย เออ มันจะเป็นประมาณนั้น แต่ฝรั่งนะ ฝรั่งเขาจะบางคนนะไม่ใช่ทุกคน เขาจะอาบน้ำสองวันอาบครั้งหนึ่ง หรือว่าสามวันอาบครั้งหนึ่ง อืม เป็นเป็นประมาณนั้น เพราะว่า พาลูกไปหาหมอเนาะ ลูกลูกสาวนิรมนมาใหม่ๆเนาะเขา เขาเป็นผื่น ผื่นแล้วเขาแห้งแห้งแล้วเขาคันเนาะ เสร็จทีนี้ หมอเลยถามว่าอาบน้ำวันละกี่รอบ ลูกก็เลยบอกว่าอาบน้ำวันละสองรอบอ้ายไม่ได้นะเขาว่าอย่างนี้เออ เพราะว่าที่นี่เขาจะให้อาบน้ำสามวันอาบครั้งหนึ่งนะเขาว่าสั่นพี่น้อง ข้อยก็เลยงง <laughs> ก็เลยแนมหน้ากันกับลูกโอ้ยหนูบ้านเฮาฟาดมือนึงอาบ อาบวันละสามครั้งสี่ครั้งเนาะที่เมืองไทยเราถ้ามันร้อนเนาะเออ ยังไม่อาบก็ยังวันละครั้งสองครั้งเนาะที่เมืองไทย อืมหน้าหนาวนะพูดถึงหน้าหนาวเนาะเออ แต่ว่าที่นอร์เวย์นี่เขานิยมอาบกันสองวันหรือสามวันอาบกันครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะเป็นบางคน เออเพราะหมอเขาก็บอกมาอย่างนั้นบอกลูกสาวมาอย่างนั้น บอกให้นิรมนบอกสอนลูกแบบนั้นนะนะ อืม แต่นิรมนนี่ไม่ได้บ่ได้เด้อพี่น้องข่อยนี่บ่ได้ข่อยต้องอาบคู่มือบ่อาบบ่ได้มันเหม็นเออ เออ ต้องอาบขนาด เพราะว่าอะไรห้องน้ำนะ ห้องน้ำเวลาเราไปเข้าเข้าห้องน้ำไปฉี่ไป อึอะไรเงี้ย ที่นอร์เวย์ส่วนมากนะ ส่วนมาก เขาจะไม่มีที่ฉีดก้น ที่ฉีดก้นแล้วก็ล้างไอ้ตรงนั้นเรานะเออ เขาจะไม่มีเลย เขาจะใช้แต่ทิชชู่เช็ดกัน อืม เป็นแบบนั้นมันเลยเหม็นอับ หน้าหนาวนี่จะเหม็นอับมาก ก็เลยต้องล้างนะเพื่อนๆล้างนะบางที เอาน้ำใส่ ขวดใส่อะไรอะเออใส่เหยือกอะล้างบางทีอะที่เข้าไปนั่งล้างเลยในห้องอาบน้ำมัน ที่ฝักบัวนะอืมมันมันไม่ได้มันเหม็นอะเหม็นอับ แต่ว่าฝรั่งเขา เขา ไม่รู้เขาล้างหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เขาล้างหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าให้อาบน้ำมาสองวันสามวันอาบทีหนึ่งโอ้ยบ่ได้ดอกเด้อค่อยเหม็นเจ้าของอืม อดบ่ได้ดอกพี่น้องเหม็น โอ้ยแหละเป็นบางคนบ่แม่นซุคนดอกมาเว้าสู่ฟังหน้าหนาวว่าอาบน้ำกันมื้อละจักรอบเนาะ อาบน้ำมื้อละรอบจ้ะพี่น้องเอ้ย อืมโอเคจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติชมเด้อจ้ามาคอยเฮาแล้วบ๊ายบายจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย